อันนี้ไข่
หอยทอดลูก
หนูกินหอยทอด
มีบอกให้นั่งทำไมไม่นั่งกันฮะ
ส่งชีวิตฝ่ายชาย และฝ่ายนางไปไร่ดำสการะเจ้าที่เจ้าทางเป็นการไปรามาไหว้ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้กับทางคณะท่านเจ้าภาพ และ เพลงช้าผ่านไปกระเยิบเข้าสู่เพลงเร็วครับ สัญลักษณ์แห่งการแสดงจะเริ่มขึ้นแล้วแม่จ๋า เชิญจ้า หนุ่มสาวก็สุดจะสวย รูปร่างสำรวยเอวง สมหน้า หนุ่มสาวก็สุดจะสวย รูปร่างสำรวย
มาแล้วมาแล้วนะแฟนจ้าแฟนจ้าโปรดลองสงสารเสียงนี้แฟนคงจำได้ไม่ใช่เสียงใครเสียงของผมเสียงว่า
กราบบิดาทั่วทั้งแดน หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนา เสียใจ